สวัสดีจ้า สวัสดีคนวันพุธดวงรายสัปดาห์ หนึ่งถึงแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สนใจกดไลค์กดแชร์ดูดวงส่วนตัวทักแชทมาได้เลย คนวันพุธฟังดีๆนะ อยากจะบอกว่าสัปดาห์นี้ถูกหวยรวยได้เงินล้าน บ้านรถทรัพย์สินที่ดินอสังหาเงินก้อนใหญ่ คนวันพุธอย่าพูดถึงเงินหลักแสน แต่เราต้องพูดถึงเงินหลักล้าน เทวดาฟ้าประทานเหมือนได้รับชีวิตใหม่ การเริ่มต้นสัปดาห์แรกของครึ่งปีหลังของคนวันพุธ มีแต่ความรวย รวย รวย มีแต่เสน่ห์ มีแต่เมตตา สิบเหรียญดีที่สุดจริงไหม ไปดูเสิร์ชใน Google ความหมายไพ่สิบเหรียญดีไหม เด็กถือเหรียญความหมายเกี่ยวกับการเงินดีใช่ไหม ไปเสิร์ช Google ดู The Lover ดวงอุปถัมภ์เสน่ห์ คนรักคนนิยมชมชอบคนเมตตาจริงไหม ไปดู พูดเดี๋ยวจะหาว่าฉันโม้ ฉันเวอร์ ฉันหลับตาหยิบไพ่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ วันไหนดี ฉันบอกว่าดี วันไหนไม่ดี ฉันก็จะพูดตรงๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย หมอดูคนนี้ไม่มีทางตอแหลนะคะ ความหมายดวงดี ขอให้ดวงนี้จงเป็นของคนวันพุธ แล้วขอให้คนวันพุธรวยกันทุกคน ใครอยากซื้อบ้านให้สำเร็จ ใครอยากขายบ้านให้สำเร็จ ใครรอคอยทรัพย์สินมรดกส่วนแบ่ง ไม่ต้องไปแย่งชิงกับใคร ขอให้ได้มาง่ายๆสำเร็จ ใครอยากจะลงทุน ใครอยากจะเป็นนายหน้า ใครอยากจะทำอสังหา ใครอยากจะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ อยากลงทุนใหม่ มีแต่ความร่ำรวย มีแต่ความสำเร็จ สัญลักษณ์ของพระเจ้าผู้ให้กำเนิดชายและหญิง การเริ่มต้นธุรกิจใหม่ ตำแหน่งหน้าที่การงานใหม่ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดี เพื่อนบ้านดี เพื่อนร่วมงานดี มีความสุข ดวงช่วงเนี้ย ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ ผู้ใหญ่เมตตา ดาวพุธเดินดี เป็นมิตร ถึงแม้ว่าจะวิปริตบ้าง แต่อย่างน้อยก็ยังส่งผลดีกับตัวเรา เงินเข้างานดี บางคนอาจจะได้ปรับตำแหน่ง แต่บางคนอาจจะมีอะไรใหม่ๆนะ คนทำธุรกิจอะ มีธุรกิจใหม่ คนทำงานอาจจะมีข้อเสนอใหม่ หรือมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา เพราะฉะนั้นลองดูสิ่งสำคัญคือเงินมากขึ้นได้เลื่อนขั้นเลื่อนได้เลื่อนตำแหน่ง มีงานเสริม มีอาชีพพิเศษเข้ามา งานใช้ปากก็ดีนะ ไพ่แบบเนี้ย จะทำร่วมกับคนในครอบครัวเครือญาติ หรือจะทำร่วมกับหุ้นส่วนก็ได้ การพูดคุยเห็นไหม การหันหน้าเข้าหากัน การพูดคุยค่อนข้างโดดเด่น เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้ต้องบอกตรงๆนะ เป็นการเริ่มต้นงานใหม่ ธุรกิจใหม่ หน้าที่ความรับผิดชอบใหม่ เป็นเรื่องของการพูดคุยและการเจรจา ใครจะพูดคุยในเรื่องของการเซ็นสัญญา การซื้อได้ การขายสำเร็จ รวมไปถึงเรื่องของครอบครัวจะเข้ามามีอิทธิพล บ้านเลขที่ให้โชคให้ลาภ ซื้อหวยด้วยบ้านเลขที่นะคะ แล้วช่วงนี้จะบอกว่ามีเรื่องของการ support จากครอบครัว บางคนได้ทรัพย์สินที่ดินอสังหา มีเรื่องของการแบ่งมรดก แล้วอาจารย์จะบอกว่า ดวงเรากำลังขึ้น ดวงเรากำลังดี ใครที่เงินเดือนออกแล้ว แล้วพร้อมที่จะจ่าย เอาสามพระอรหันต์ไปบูชา พระศิวลี พระอุปคุต พระสังกัจจาย สามพระอรหันต์บันดาลโชคลาภ ดวงเงินมาแล้ว เสริมโชคลาภ เสริมเงินให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นอีก ชุดนี้สามองค์ หนึ่งตลับ สองร้อยสามสิบเก้า บาท ส่งฟรี แต่ไม่มีเก็บปลายทาง ดวงดี ดวงเฮง ดวงปัง ไหว้เจ้าที่เปลี่ยนน้ำหน่อยก็ยังดี ถ้าคิดอะไรไม่ออก แล้วทำบ้านให้มันสะอาดโล่งโปร่งสบาย ความรัก ความรักจะถามว่าดีไหม ก็ยังไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ถ้ามองในเรื่องของเสน่ห์เมตตาโดดเด่นคนรักคนเมตตาคนให้โอกาสคนช่วยเหลือ แต่บางครั้งถ้ามองในมุมมองของความรักคนโสด ระวังเรื่องชู้รักชู้สาว ความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างฉาบฉวย มันเป็นความใคร่ที่ยังไม่ใช่ความรัก ดูดีๆ คุณจะวันไนท์สแตนน้ำแตกแยกทางอะไรก็ได้ แต่อย่าลุ่มหลงนะ เพราะบางครั้งคุณอาจจะไปถูกชะตากับคนที่มีเจ้าของแล้วก็ได้ ดูดีๆ จะได้ไม่มีปัญหารักซ้อนรักสามเศร้าตามมา สำหรับคนมีคู่ คนมีคู่ช่วงนี้เสน่ห์แรง หลายๆคนเขารู้ว่าเรามีคู่อยู่แล้ว แต่ก็ยังมิวาย เขาอยากได้เรา พูดง่ายๆ คนวันพุธช่วงนี้ไม่ได้หลงตัวเอง แต่เสน่ห์แรงจริงๆ เพราะฉะนั้นคนมีคู่อยู่แล้วจะมีคนเข้ามาจีบ ยอมผิดศีลธรรมเพื่อคุณ แต่คุณก็ต้องหนักแน่นมั่นคงมั่นใจ ไม่งั้นถ้าคุณหวั่นไหวทุกอย่างจบ แต่ถ้าใครไม่ได้ซีเรียสเรื่องพวกนี้ ทำมาหากินสร้างเนื้อสร้างตัว ใครอยากได้ลูกได้บุตร มีโอกาสได้ ใครอยากวางแผนอนาคตเรื่องของการทำประกันชีวิตประกันภัยวางแผนเกษียณ หรือแม้แต่วางแผนเรื่องโรคร้ายแรงชดเชยรายได้ หรือแม้แต่วางแผนมรดก เป็นจังหวะที่ดี ตอนนี้อาจารย์เป็นตัวแทนประกันด้วย ใครอยากปรึกษาโทรมาปรึกษาฟรี ให้เวลาครึ่งชั่วโมง แต่ถ้าใครจะดูดวงส่วนตัว ดูไพ่ยิปซีนะ เริ่มต้นหนึ่งคำถาม สามสิบเก้า บาท ช่วงนี้เสริมดวงซื้อที่ดินถวายวัด สุขภาพสุขภาพระวังเกี่ยวข้องกับระบบสืบพันธุ์มดลูกรังไข่อวัยวะเพศ เคมีฮอร์โมนช่วงนี้จะแปรปรวนแต่ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ด้วยรักทักมาเถอะอยากคุยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ